สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองเป็นจังใดบ่ได้เห็นกันหนึ่งวัน เมื่อวานนี่มี แต่ว่ามาดามว่างในกลุ่ม แล้วมีโอกาสได้ลงคลิปให้วันนี้เนาะตอนแรกว่าสิบ่เขียนให้ แต่ว่ามาดามลงในกลุ่มกลุ่มจะเป็นลักษณะนี้ผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็จะรู้กัน ว่าของช่อเชษใช่แตกสามตัวสองรอบ เป็นจังใดหมานบ่พ่อแม่พี่น้องคะหมานบ่หมานบ่ผู้ใดหมานดีใจนำถ้ายังบ่ทันได้บ่ทันหมานมื้อนี้ตามต่อตามใหม่อ่ะคิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อคันคิดฮอดคิดถึงกันคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องคะไปยาวๆไปต่อเลยบ่เป็นการเสียเวลา เรียบทำมาหากินพ่อแม่พี่น้องอ่ะจัดไปชอบจัดขัดผ่านนะคะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับดารามาดามเนี่ยให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ คันห่างหายไปแน่ก็อย่าอย่าว่ากันพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งในกลุ่มเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากเข้ากลุ่มเก็บเบอร์ลงเครื่อง แอดไลน์เข้ามา เดี๋ยวมาดามแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวมาดามจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นแนวทางทุกอย่าง แล้วก็ในกลุ่มก็จะมีแต่แนวทางบ่วุ่นวายพ่อแม่พี่น้องน้องแอดมินเพิ่นจัดงานให้ดีดี ในกลุ่มแนวทางก็จะมีแต่แนวทาง แล้วในกลุ่มที่ผลหวยออกก็จะมีแต่ผลหวยออก แล้วก็ในกลุ่มที่ทายผล ทายกัน ผู้ใดหมานก็รับ เงินตามอากาศไปนั่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วทุกอย่างน้องแอดมินเพิ่นสิทักหาหลังไมค์อ่ะจังใดก็ฝากไว้เป็นแนวทางทุกอย่างทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทาง อ่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณช่อเชิดชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง ผู้ใดได้น้ำเพื่อนแน่บอไปสองรอบแตกสามตัวสองรอบ ไปรอบแรกกาชาด ห้าหกสามแตกสามตัว แล้วก็เข้าสองตัวบน แล้วก็มาแตกรอบที่สองสองตัวไม่ไปไปสามตัวเลย รอบพิเศษค่ะ รอบพิเศษเข้าไป เจ็ดห้าสามเข้าตัวกลับปีนทองพ่อแม่พี่น้อง เอามื่อนี้ตามใหม่ตามต่อชอแช่ชัยให้มารูดเรารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยหนึ่งกับสองสองตัวสี่หางหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหางหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งสี่ สองสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หนึ่ง สองสี่โอ้ผู้ใดได้น้ำเพื่อนหมู่บ้านหมานเด้เป็นจังไดน้อเพื่อนเพื่อนในกลุ่มหมานกันบ่น้อ เมื่อวานแตกกันกระจายกระจุยกระจายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด อ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ได้ไปสามรอบเด้อค่ะเด้อ ไปรอบกาชาด ไปรอบกาชาดอันใดล่ะแปดเอ้ยศูนย์แปดตรงๆเนาะแล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษศูนย์เจ็ดตรงๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี สองเจ็ด แต่บ่ตรงแต่เข้าตัวเน้นตัวจอมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อชอ ชอใจใจว่าซั่นเซียนหนุ่มให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยหนึ่งกับสอง สองตัวสี่หางหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่สองหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สองรูดที่สองเน้นไปที่ สองสามสองสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปต่อเป็นของล็อกจิกพารวยผู้ใดได้ผู้ใดตามดีใจนำคันบ่ท่านใดบ่ท่านตามมื้อนี้ตามต่อตามใหม่เนาะค่ะเนาะอ่ะ ล็อกจิกพารวยไปสองรอบคือกันไปรอบกาชาด หกสามสามหกแล้วก็ไปรอบพิเศษสามห้าห้าสามมื้อนี้มือใหม่ตามต่อ ล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีให้มารูด สี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับศูนย์เอ้ยเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางสองตัวสี่หางก็จะเป็นเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัว สามหางศูนย์ เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่ แล้วก็เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เก้าสามศูนย์สามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์สามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีแล้วไปต่อเป็นของ ลับนางฟ้าเนาะค่ะ ของลับนางฟ้าไปสองรอบรอบสามัคคี ไปรอบสามัคคีแล้วก็ต่อด้วยรอบปกติรอบสามัคคีไปที่สามแปดแปดสาม เอาโอ้สามสองคือสามแปดบ่มันเขียนผิดบ่นี่ บ่มันเขียนผิดบ่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนเด้อค่ะ คิดว่ามันสามแปดเด้สามแปดเข้าสามแปดสองรอบบ่แม่นติแม่นสามแปดเขียนผิดเด้อพ่อแม่พี่น้องแก้ให้ใหม่ไปเขียนห้องเพิ่นสามไอ้สามไอ้แปดสองโอ้ยสามแปดนี่สองรอบเด้อค่ะ จะไปรอบวีเอ้ยรอบสามัคคีหนึ่งรอบแล้วก็รอบปกติแม่นมีหลักฐาน มีหลักฐานเขียนไว้อยู่พ่อแม่พี่น้องสามแปดไปสองรอบอ้าวตามต่อตามติดใครเป็นแฟนคลับของลับนางฟ้าไปต่อลับนางฟ้าให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์ห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลับนางฟ้ากราบขอบคุณขอบคุณลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเลยล่ะเอาเด้อดารามาดามเจ้าคือบ่ไปน้ำหมู่เจ้าคือบ่ไปน้ำหมู่ข้าแต่เที่ยวเนาะเจ้าเนาะมื้อนี้ไปใหม่เด้อมื้อนี้ไปใหม่ตามต่อโอ้กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆลาวพัฒนาหลากหลายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เข้ามาหลากหลายมากเอาผู้ใดติดตามของดารามาดามมื้อนี้ไปต่อมาดามให้วันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยหกกับแปดสองตัวสี่หางหกแปดหกเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าเบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางหกแปดหกเก้าหกแปดเจ็ดหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกเก้าแปดเจ็ดสามตัวเน้นสองหางหกแปดหกเก้าหกแปดเจ็ดแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเป็นของเลขมีที่มากับบ่ไปคือกันเลขมีที่มาว่าจังไดเลขมีที่มาเฮามื้อนี้ไปใหม่เด้อมื้อนี้ไปใหม่เนาะเลขมีที่มาให้มาตรงกับขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นในกลุ่มเนาะค่ะเนาะลงในกลุ่มให้เมื่อวานเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยสามกับสี่สองตัวสี่หางสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์มื้อนี้เป็นวันที่สี่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันที่สี่เนาะมีโอกาสได้มาลงให้สี่เก้าสี่ศูนย์เบิ้ลจะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหาง สามสี่เก้าสามสี่ศูนย์ สาม สามสี่สี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามศูนย์สี่ศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามสี่ศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณกับบัวพานพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยซองสุวรรณ ซองสุวรรณบัวพานมือนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นเพิ่นมีแฟนคลับหลายได้ซองสุวรรณเนาะ เคยแตกสามตัวบ่อยมากซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สามกับสี่สองตัวสี่หางสามเจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสี่แปด เบิ้ลก็จะเป็น สามสามสี่สี่สามตัวสามหาง สามสี่เจ็ดสามสี่แปดสามสามสี่ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สี่เจ็ดสี่แปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สามสี่แปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางซองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางแล้วที่ขาดไม่ได้กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามชมเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นของ อ่าลาวสามัคคีเนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ